สบายดีสวัสดีตอนบ่ายเด้อพี่น้องสวัสดีครับป้าลุง สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ บ่ายสองบ่ายสามในลงมาหน้าครับ เขาก็เริ่มถอกหลายเลยพี่น้อง แต่ละมือเนี่ยมันเร็วแห้งพี่น้องมาดูเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็บ่หลายปานนี้ มามื้อนี้เริ่มซาบลาบแล้วครับ หนทางก็เริ่มตัดหญ้าแล้วหมดแล้วพี่น้อง เริ่มแปลนแล้ว ก็มื้อนี้ก็ฝนบ่ทันได้ตกครับเมื่อคืนนี่ตกอยู่ครับพี่น้อง ข้าวหนึ่ง ก็ถือว่าแห้งเติบอยู่ครับเมื่อคืนนี่ก็บ่โดนปานใดพี่น้อง ก็บ่ได้มาใส่รอบดอกเด้อพี่น้องเด้อใส่แล้วมันงูมันเข้าพี่น้อง ก็เลยบ่บ่ใส่ครับนี่ครับหม่องเฮากักน้ำไว้ถ้าแม่น เฮาเฮ็ดลีเฮ็ดตอนเฮ็ดตรงใส่ก็สิได้ปลาอยู่เด้พี่น้อง หังบ่เฮ็ดครับเพราะว่าเฮ็ดแล้วก็มีแต่คนมายามครับกลางคืนคนมายามมาสอดหลาย เห็นปลาแลนอยู่เด้ครับ ปลาแลนปลาท่ออยู่ครับ ใส่ไปแล้วคนมายามมาสอดกลางคืนก็เลยบ่อยากใส่ครับ ว่าสิจับปูไปปนน้ำนะพี่น้องสิได้บ่ มันเร็วแห้งครับเห็นคนแล้วมันก็แล่นลงน้ำเลยครับ นี่เด้อครับทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อแลงบ่ายสามกว่าๆพี่น้อง เขาก็เริ่มซอดแล้วล่ะพี่น้องเริ่มซอดเรื่อยๆ เพราะว่าเขามันใบงามแล้วมันก็ เห็นโพหน่อยเพราะว่าใบมันบังพี่น้องข้าวนี่ลงไปเพียงข้อเลยครับ ลงไปเพียงข้อเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยครับแต่ว่ามันก็งามครับมันได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยแล้วมันก็งามครับพี่น้อง สำหรับทางเฮาก็ตัดหญ้าไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ครับ นี่แหละครับ น้ำก็ปล่อยเขาเรื่อยๆครับน้ำนี่ครับบ่ปิดครับปล่อยเลย ปล่อยเขาตลอดครับ ตอนนี้น้ำเขื่อนเท่ากับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าฝนตกทั้งหนองบัวลำพูทั้งเมืองเลยทั้งไอ้ ชัยภูมิ ทั้งเพชรบูรณ์น้ำก็ไหลลงเขื่อนอยู่เรื่อยๆครับ เพิ่นก็ลัด เมื่อกี้นี่เพิ่นก็สิพักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ให้น้ำมาล้นเขาล้นน้ำเฮาก็ถือว่าดีอยู่ครับ ว่าสิจับปูไปปนน้ำครับ มันบ่ทันมันครับมันเร็วแห้ง ถ้าถ้าใส่รอบแล้วได้หลายเลยครับถ้าใส่รอบนี่หลายหลายครับเขานี่เป็นโลเลยครับ ตัดหญ้าแล้วหมดแล้วเด้อครับเด้อเขากำลังสอดครับ เขาเริ่มสิสอดนะครับอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็ คาดว่ามันสิโคบหมดอยู่พี่น้องมันจะทอดหมดอยู่อาทิตย์หนึ่งนี่สอดหมดครับ นี่เลยพี่น้องทางลงมาหน้าถ้าตัดหญ้าแล้วมันก็ มันก็แปลนครับ ทางในสามเมตรรวมสี่เมตรมันได้พี่น้อง เพราะว่าทางเป็นทางของเฮาเองเฮาขุดขึ้นมาเฮ็ดเอง เป็นถนนส่วนบุคคลนะจ๊ะ เขาก็เริ่มทยอยถอกไปเรื่อยๆกับเมืองอีกจักสี่หามือพี่น้องกะ แปะสิโคบพุ่นละ คาดว่าประมาณวันที่ยี่สิบนี่พี่น้องคือสิถอกหมดอยู่ ตอนนี้มันเริ่มทยอยถอกไปเรื่อยๆครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเพิ่แป๊บเดียวเด้ครับนี่ เพิ่แป๊บเดียวถอกกันแล้ว หลายแล้วครับ นี่แหละพี่น้องถนนลงมาหน้าเฮาสะดวกสบาย ถ้าเฮาตัดหญ้าหมดแล้วมันก็กว้างขวางพี่น้องเห็นบ่ คุณนะครับ ทางพี่ก็ลงไปพุ่นแล้วครับสุดหน้าพุ่นพี่น้อง การไปการมาก็สะดวกเอารถ รถไถรถเกี่ยวก็ลงมาได้ครับรถกระบะก็ลงมาได้รถพ่วง รถอีแต๊กเข้าก็ลงมาได้ครับ ตอนนี้ก็น้ำคลอง ก็เริ่มไหลแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำมาแล้ว เห็นลูกโป่งพี่น้อง นี่ครับลูกโป่งเพิ่นปล่อยมาพี่น้องเห็นบ่นี่ ลูกโป่งในยา นี่ครับลูกโป่ง เพิ่นปล่อยมา มันก็สิไหลมาพี่น้อง กลับไปเมืองเรื่อยๆเลยครับเด้อพี่น้อง ตอนนี้จับอีปูได้สองสามตัวนะครับสิพอได้ปนบ่ครับ เมืองเขาเมืองน้ำไปน้ำครับเขาน้ำกำลังสอดครับ ทั้งกลางกำลังสอดขึ้นพี่น้อง ก็สาธุเด้อบุญคุณเขาคุณน้ำ อย่าเป็นโรคเป็นภัย ให้ถอกขึ้นให้เม็ดงามๆเม็ดตึงๆอย่ารีบเด้ออย่ามีโรคมีภัยอย่า มาเบียดมาเบียน ขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เม็ดงามๆเม็ดสวยๆบ่มีเพียบ่มีโรคเด้อบุญคุณเขาคุณน้ำ จังซี่ได้พี่น้องชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เอาก็ลงมาเมืองไห้เมืองหน้าคือเก่า ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องช่วงนี้ก็เมืองซื่อๆก็มาเมืองน้ำเมืองในเมืองเขาซื่อๆครับ ลงมาเล่นมาหัวไปสั่นละ นี่ครับทางก็ตัดหญ้าไปแล้ว ตอนนี้พี่น้องเฮากันหลายๆท่านเขาเริ่มสิถอกสิง้อมแล้วก็มีบางคน บางคนเฮ็ดรุ่นเฮาเดือนหนึ่งพี่น้องเขาถอกก่อนเฮาก็มีเด้ครับ เขาเขาเจ้าถอกก่อนเฮาก็มีครับ เขาเจ้าถอกใกล้สิโคบแล้วก็มีเขาเจ้าเฮ็ดก่อนเฮ็ดที่หลังเฮาเดือนหนึ่งครับ จังซี่ล่ะพี่น้องเขาบางใดหน้างามพ่อปุ๋ยมันก็สิถอกเร็วครับ หม่องใดหน้างามพ่อปุ๋ยมันก็สิถอกเร็วเขาได้รับแสงแดดดีมันก็สิถอกเร็วงามเร็ว พี่น้อง ก็เมืองไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ แรงนี่ก็ลงมาว่าไงเมืองหน้าคือเขาครับพี่น้อง ก็สิบ่ย่างอ้อมดอกพี่น้องก็สิบ่ย่างไปเมืองดอก ก็ย่างนำทางคือเก่าเนี่ยพี่น้อง หาจับปู เพื่อได้ปูเพิ่มอีกจักตัวสองตัวพอได้ปนอื่นเศร้า แต่ว่าเห็นหน้าเฮานี่พี่น้องเอ้ยสิบอกให้ฟัง ความรวยก็คือสิบ่มีหรอกครับ เพราะว่าราคาข้าวมันก็ต่ำ ปุ๋ยก็แพงครับ บ่บ่คือสมัยอะ หกเจ็ดปีย้อนหลังครับราคาข้าวนี่หน้าปีนี่ก็ ข้าวเจ้ามะลินี่เพิ่นก็ประกันราคาสิบสามสิบสี่บาท ข้าวเหนียวนี่ก็แปดบาทเก้าบาท เดี๋ยวนี้รัฐบาลบ่ได้ประกันราคาข้าวเลยครับมันก็ เฮ็ดให้ชาวนานี่ก็ บ่ประสบความสำเร็จครับ เฮ็ดให้ชาวนานี่ก็ขาดทุนกันก็หลายครับ เพราะว่าราคาข้าวมันต่ำเด้พี่น้อง ถ้าสิบสอง สิบสามบาทนี่โอ้ ปีสองปีพี่น้องเศร้าไร่เศร้านาเฮาลืมตาอ้าปากได้ครับ ผู้ใดมีหนี้มีสินธกสอยู่ก็ หนี้ปุ๋ยหนี้หยังเงินกลางอยู่เพิ่นก็สามารถปลดได้ แต่หลังๆมานี่แย่ครับ แล้งแน่ข้าวเป็นโรคแน่ น้ำท่วมแน่ครับนี่ เสียหายครับ ตอนนี้พี่น้องทั้งบึงเขาเพิ่นเสียหายก็มีบางส่วนครับเด้อบ่ได้เกี่ยวก็มี ที่น้ำท่วมนี่เด้ครับ พอน้ำมันบกมันมันท่วมมาเป็นอาทิตย์แล้วม่านเขามันก็สิน็อกไปเลยก็สิเสียไปเลยครับ แต่ว่าเฮาอยู่เทิงนี่ก็ไคแน่นี่ ขึ้นมาสามมื้อสี่มื้อมันก็ลดลงไปเฮาก็ถือว่า เป็นผลดีไปพี่น้อง ก็ จะคิดว่า มีงานการมีการทำอยู่อย่าคิดว่าสิออกจากงานจากการมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยให้ผู้อยู่บ้านเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้อยู่บ้านบ่มีงานมีการเฮ็ด ผู้ใดมีงานมีการเฮ็ดอยู่จะลาออกมาเด้อครับเด้อเฮ็ดงานไปครับดีกว่าเฮ็ดนาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เฮ็ดงานมันสิได้เป็นเป็นหลักเลยพี่น้องมันสิได้คู่มื้อ ยกตัวอย่างถ้าเราได้มื้อละห้าร้อยนี่เดือนนึงก็ บ่น้อยเด้อพี่น้อง มื้อละห้าร้อยบ่น้อยได้เดือนนึงครับ หมื่นห้าเด้อครับเด้อ เฮาเฮ็ดนานี่ปีหนึ่งเด้อครับ เดือนหนึ่งหมื่นห้าบ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปีหนึ่งก็แสนหกแสนเจ็ดเด้อครับ แสนหกแสนเจ็ดแสนแปดพุ่นนะครับอยู่เฮ็ดนาห้ามบ่ได้ปานนั้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะคิดว่ามันสิได้เด้อครับเด้อ เขาเป็นโรคน้ำท่วม หน้าแล้งนี่ครับ ตั้งแต่น้ำบ่ท่วมหน้าบ่แล้งมันก็ยังบ่ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้มีงานมีการเฮ็ดอยู่อย่าคิดว่าสิลางานออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องเด้อเขาฝากไว้ เฮ็ดงานเป็นหลักครับ ขนาดผู้เพิ่นว่ามีอันจะกิน ฐานะเพิ่นระดับ ต้นๆอยู่เพิ่นก็ไปรับ ราชการไปเป็นครูไปเป็นนายอำเภอ ไปเป็นปลัดไปทำงาน ตามสถานที่ราชการต่างๆไปทำงานตามห้าง ตามบริษัท ตามโรงงานครับตามโรงพยาบาล นี่แหละครับมันสิแตกต่างกับเฮ็ดนาเด้อพี่น้องเด้อสิเว้าให้ฟัง เฮ็ดนานี่มันบ่แน่นอนครับ มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้ว ขอฝากไว้เด้อพี่น้องลูกหลานพ่อแม่เฒ่าแก่ ผู้ใดมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่ มีน้องมีนุ่งเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ อย่าคิดว่าจะให้ลางานออกมาเฮ็ดนาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีความสำเร็จหรอกครับ ฝากไว้เด้อครับเด้อฝากไว้เป็นข้อคิดครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามอีกจักสองร้อยสามร้อย คนแน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง